สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire fall ทู นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับ <coughs> การ drop กล่องแดงนะครับ ว่าฟาร์มตรงไหน drop อะไรนะครับ มันไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าเราอยากได้เซตนี้เซตนี้ไปฟาร์มตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ เท่าที่ผม เล่นมานะครับลองผิดลองถูกมาก็ แต่ว่า ผมอะเวลาผมตีอะ เวลาผมฟาร์มนะครับ ก็ ฟาร์มที่ละกล่อง สมมติมันมีกล่องแดงใช่ไหมมันกล่องแดงอะมันสุ่มทุกมอนสุ่มทุกที่นะครับ ทั้ง map แหละ นะครับ แล้วแต่ว่า เราจะตีนานแค่ไหนแต่มันได้ บางที่ก็ตีอย่างโคตรนานเลยกว่าจะสุ่มกล่องแดงหนึ่งกล่อง แต่บางที่ก็ตีแป๊บเดียวนะครับ มันแล้วแต่ ระบบเขานะครับ ทีนี้มาพูดถึงกล่องแดงนะครับว่าจะสุ่มอะไรเราเลือกไม่ได้นะครับ มันเป็นสุ่มแต่ว่า มีโอกาสที่มันจะซ้ำกันนะครับ มีโอกาสที่มันจะซ้ำกัน เนี่ยอย่างของผม ผมเคยวนตีนะ ตรงนี้กล่องหนึ่งก็จะสุ่มอีกอย่างหนึ่งพอไปหามอนอีกประเภทหนึ่งก็จะสุ่มอีกอย่างหนึ่งแต่ผมจะ แรกๆอะผมจะไม่สุ่ม ที่เดิมนะ พอสุ่มตรงนี้ปุ๊บอย่างสุ่มพวกผีดิบได้กล่องแดงปุ๊บผมจะไปพวกหมาป่าเลยหมาป่าได้กล่องแดงปุ๊บก็จะไปค้างคาวเลยอะไรเงี้ยก็คือก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ประเภทละหนึ่งกล่องแดงนะผมจะทำอย่างนี้นะช่วงแรกๆนะครับ พอของพอของผมเนี่ยครับพอของผมเต็มหมดแล้วนะครับ ผม เหลือหินทีเนี้ยผมก็เลยกลับ กลับไปตีที่เดิมนะครับ กลับไปตีที่เดิมเนี่ยอย่างในถ้ำเนี่ยครับมันเพิ่งจะ เนี่ยอย่างถ้ำเนี่ยที่ว่ามอนมีห้าเลือดห้าพันเนี่ยมันเพิ่งจะ drop มานะครับเอ้ยขออภัยครับมันเพิ่งจะอัพอัปเดตมาเมื่อไม่นาน นะครับผมก็ ผมสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ผมสุ่มไปแล้วครั้งหนึ่งมันได้หมวก แล้วก็ชุดเซตนั่นแหละครับ กล่องแดงตาม step ของเขานะครับ ที่ standard เขา ทำ step มาให้นะครับ ทีนี้ เมื่อผมนะครับสุ่มเสร็จแล้วผมได้เสร็จแล้วทีเนี้ยครบเสร็จแล้วผมกลับมาสุ่มที่เดิมใหม่นะครับ ผมกลับมาสุ่มที่เดิมใหม่ ผมก็ ผิดหวังนะ เพราะว่าผมได้เซตเดิมเลยสามอย่างเนี่ยไอผมครั้งแรกผมสุ่มได้หมวกเนี้ยแล้วก็ของ เซตพวกเนี้ยใช่ไหม สามอย่างแล้วผมกลับมาสุ่มครั้งที่สองก็ได้เซตเดิมเลยสามอย่างทั้งชิ้นเซตเดิมเลย ผมก็เลย เหมือนกับว่า เอ้ย อย่างนี้มันทำมันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า เราสุ่มมาเนี่ยเราได้ของเดิมทั้งของเดิมเรามีอยู่แล้วมันใช้ไม่ได้นะก็คือเท่ากับเราเสียหินฟรีนะครับเสียหินฟรีแล้วก็ของเอาไปขายได้เปลี่ยนเป็นเงินแทนนะครับ แต่มันไม่เสมอไปนะ ถ้าผมสุ่มตรงเนี้ยถ้ำตรงเนี้ย สองเลยนะสอง สองรอบได้ของเซตเดียวกันสองรอบเนี่ยครับทำตรงนี้ ทีนี้พอผมสุ่มหมดแล้วผมวนลูปไปสุ่ม พวกผีปอบพวก หมาป่าหรือว่าเนี่ยที่ที่ผมสุ่มตรงเนี้ยเนี่ยครั้งที่สองผมมาสุ่มตรงเนี้ย ไอเทมที่ drop เซตใหม่ก็คือว่าเหมือนเป็นแหวนมั่งเป็นอะไรมั่งครับ มันอาจจะไม่ใช่เซตเดิมสุ่มที่เดิมอาจจะไม่ใช่เซตเดิมหรืออาจจะเป็นเซตเดิมอันนี้การันตีไม่ได้นะครับแล้วแต่ระบบนะครับแล้วแต่การสุ่มเนาะ ก็มาแชร์ประสบการณ์แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับแล้วก็ เผื่อ บางท่านอาจจะได้ไม่ต้องกลัวเสียหินฟรีอย่างเงี้ยนะครับก็ จะได้ทำใจไว้ก่อนหรือว่าอาจจะ รอไปใช้ซื้อพวก แฟชั่นก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมลองแล้วมันอาจจะ ได้เซตเดิมนะครับเซตซ้ำหรือว่าอาจจะเป็นเซต อื่นนะครับเซตอื่นที่มันสูงกว่าหรือว่ามันแปลกใหม่กว่าก็ แล้วแต่ ระบบเขานะครับแต่มาแนะนำให้เพื่อนๆว่าถ้าเกิดมาสุ่มมาเซตเดิมอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับยังไงเราเอาไปขายแล้วก็ได้ทองได้นะครับก็สำหรับ เซตนะครับ การสุ่มเซตนะครับว่าจะได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำก็ จากประสบการณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับสวัสดีครับ